สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Nepa Saga นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมาใหม่ที่เพิ่งเปิดให้บริการในตัวประเทศไทยนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันนะสำหรับเกมตัวนี้ว่ามีรูปแบบการเล่นเป็นแบบไหนโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นเกมผจญภัยเล่นตามเนื้อเรื่องของตัวเกมอีกเกมหนึ่งนั่นเองท่านผู้ชมครับต่อสู้กับไอ้ตัวแบบเนี้ย ต้องรอดูนะครับมันมาทำการบุกในส่วนของเมืองของเรานะแต่ไปดูว่าหน้าตาจริงๆในเกมจะเป็นแบบไหนท่านผู้ชมครับตัวนี้มันข้ามตัว cutscene ไม่ได้นะอยากจะ skip เหลือเกินนะครับแต่ว่าไม่สามารถ skip ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับมันจะมีการสร้างตัวละครไหมเนี่ยหรือว่ามันจะส่งเราเข้าไปในเกมเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับนะคือเราต้องทำการปกป้องบ้านเมืองของเรานั่นเองท่านผู้ชมเราจะเป็นนักรบคนหนึ่งที่แบบต่อสู้เพื่อเมืองของเรานะครับมาแล้วนะครับกราฟิกก็จะเป็นประมาณนี้นะมุมกล้องได้นะครับเกมนี้ข้อดีเลยก็คือตัวเกมมันเป็นเกมออฟไลน์นะครับในยุคสมัยนี้เกมออฟไลน์มันหาค่อนข้างยากนะครับ โหมันควบคุมยากว่ะ กราฟิกก็ พอได้นะ กราฟิกพอได้นะครับ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
ออกมาหรือยัง นี่ครับก็คือพวกนี้มาบุกเมืองเรา มีล็อกปุ่มล็อกเป้ามาละ แล้วผมโจมตีแล้วพี่ เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวเพิ่งสู้ กันก่อนกันก่อน โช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  นี่ครับมี skill ด้วยนะ คือต้องบอกว่าต้องเป็นคนที่แบบไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับตัวกราฟิกแล้วก็ตัวมุมกล้องของเกมนะครับผมส่วนตัวนะคิดว่ามันค่อนข้างเวียนหัว นะ โอเคเก็บครับ มันจะมีของ เนี่ยตามกล่องอะไรแบบนี้ให้เก็บนะครับอันนี้ไม่ได้นะ นี้เข้าได้ไหมไม่ได้ น่าจะต้องออกไปข้างนอกนะครับมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันเกิดอีกแล้ว นี่ครับ skill ก็มานะ นี่ครับ เอ้ยโอ้โห combo แม่งอย่างโหด โอเค เก็บของนะครับทีนี้เราเข้าประตู warp มิติไป นี่ warp ไปสู้กับไอ้พวกเมื่อกี้นะครับที่มันมาบุกเรานะทีนี้เรา warp ไปหามันนะ เปิดมาแล้วนะครับนะ ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับไม่ได้แย่อย่างที่บอกไปมันติดเรื่องแค่ตัวมุมกล้องนะครับ มันค่อนข้างเวียนหัวนะในความรู้สึกผมนะครับ แต่พอเปลี่ยน map แล้ว ภาพมันดูดีขึ้นนะ ตอนวิ่งก็วิ่งจริงจังนะครับ วิ่งแบบจริงจังเลย เก็บของกัน มีของไหมเอ่ย โอ้ยมาแล้ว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  มาแล้วไอ้พวกนี้ โอเค นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเก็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 บ โอเค เราวิ่งมาตรงนี้ก่อน ปึ๊บ มามันกำลังเข้ามาบวกเราไม่ต้องการครับนี่ครับ ฟันไป เราจะไปช่วยชาวบ้านของเรานะครับชาวเมืองของเรานะ มา skill ครับนี่ครับ นี่ skill ไปหนึ่งกระบวนท่านะครับมี2 skill นะตอนเนี้ย แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนอาวุธได้หรือเปล่าท่านผู้ชม นี่ครับ ตูมมาไป ไงอ่ะ แม่งอย่างเท่อะ <laughs> ถ้าไม่ติดเรื่องมุมกล้องอ่ะอย่างเท่อะ มา skill มา นี่ เรียบร้อยครับ อ่ะ กันทีนึงอ่ะกันละตีไป ตีไป ชิวๆครับชิวๆ พวกนี้ยังอยู่กันเต็มเลย นี่นี่ นี่ คือมันตีเราไม่ค่อยเข้านะ แต่มันก็ได้อยู่นะครับ เอาดิชาร์จพลัง โหชาร์จไม่ได้เลยว่ะ เฮ้ยมันลุมมันลุมมันลุม มันเยอะเกินไป เดี๋ยววิ่งกันมันเยอะเกินไป ทูมเข้าไปครับ โดนไป2ครับ นี่ครับนี่นี่นี่เรียบร้อยครับใช้ skill ช่วยกัน ปั๊มยาสักนิดนึง โอ้โหโดน โดนโดนโดนทำไมล่ะ มีบอสไหมเราสู้แล้วแบบนี่ครับบอสไอตัวที่เปิด ตัวที่เปิดมาเลยนะ โหจะไหวไหมเนี่ย มา ไปไหนแล้วเว้ย ไปไหนแล้วเฮ้ยไปไหนแล้วเฮ้ย มาทางนี้แล้วเปย นี่ไงแสงสีเขียวคือน่าจะกระโดดมาแล้วมันก็หายไปเลยมั้งหรือว่ามันยังอยู่ นี่ครับ ก็ยังมีลูกกระจอกอยู่ อวตารเหรอ อวตารเหรอ ก็ยังมีลูกกระจอกอยู่นะ โอเค นี่ นี่นี่ นี่ นี่นี่ นี่ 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 นี่นี่ นี่ ฟาร์มของกันฟาร์มของกัน เผื่อมีไอ้พวก item HP นะครับ หลบแล้วก็เพิ่ม full HP นิดนึงนะครับ นี่นี่ นี่ ผมถึกจังวะ skill ครับ โหมันกรีดร้องว่ะ อวตารมันกรีดร้อง <laughs> โดนเข้าไปนี่ครับ ดีนะว่าไอตัวแบบ potion นะครับมัน drop จากไอตัว monster พวกนี้ด้วยนะครับก็เลยแบบ หาง่ายหน่อย แต่มันไม่ได้ drop ทุกตัวนะ นี่ครับ ตูมเข้าไปครับ มันตัวใหญ่จะออกมายังเนี่ยหรือว่าจบแล้วนะครับ นี่ครับทางเปิดละ อันนี้แค่ด่านเดียวเองนะผู้ชม แค่ด่านเดียวเอง มาครับขึ้นมาด้านบน บอสไม่น่าจะได้สู้ง่ายๆแน่เลยดูทรงแล้วนะ มันมีภารกิจเรื่อยๆนะครับนี่ครับ <coughs> นี่ครับโห ฟาร์มไปฟาร์มไป นี่ครับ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  โอเค ไปไหนต่อ นี่นี่ นี่ นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่ เปิดจุดอีกแล้วนะครับ ดูตรงนี้ชื่อมอนก็รู้นะครับว่ามันได้สู้กับบอสหรือยัง monster เหมือนเดิมนะครับ บอสเรายังไม่โผล่มาเลย ไม่รู้มันหายหัวไปไหนนะครับ คิดว่าน่าจะอีกนานนะ อันนี้ก็หลาย step นะวนอยู่ในเมืองนะครับเกือบ10 นาทีแล้ว เฮ้ยถ้าเล่นจริงจังนี่ต้องแบบรักษา HP ดีๆนะเพราะว่า ดูดิ มันก็เริ่มไปเรื่อยๆแล้วนะครับตัว HP เราอะ ไอตัวนี้แหละ โหดร้ายจริงๆเลยเดี๋ยวมันก็กรีดร้องอีกนะครับไอตัวอวตารเนี่ย โอเคครับผมวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงนี้เท่านี้ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ